สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องเต้งตะลอนถ่ายนะครับวันนี้พา ตะลอนมาที่ตลาดนัดบ้านสีชมพูนะครับ อยู่อำเภอนาแกนะครับ
ห้าสิบทำของยาลีแต่ว่าเฮาก็เอาร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบ
โอ้ปลาคอครับ
ทั้งรถทั้งแถบทั้งเตะ
ปลาคอใหญ่
ปลาดุกขายเนี่ยเลยสะเฮย
เฮ้ยมันอยู่ในใบตองอะนะ ร้อยสามสิบ ก็ใบตองอัน
ปลาน้องเหรอแม่
ร้อยสามสิบนะ
อืมปลาน้องปลาน้อง
อ๋อตัวใหญ่
ป้าพักกระเซงนะพี่ โอ้ย
ก็จะได้อีกตัวหนึ่งจะได้รุ่นน้อยบัดนี้
ใส่ถุงต่างหากบอ
เออเธอชุงต่างหากได้ เคนเมจิกมีอยู่บ่ตัวนั้นน่ะจักบาทนะ
มีแต่ปลาครับยามนี้ เจ้าสูบซะ
มาเลยพอดีค่ะเดี๋ยวจะเอาปลา
ปลาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าพ่อผู้กี้กินอยู่ด้วยเสียนก็ดีจับได้แต่
มีคู่ไซส์นะ
ง่ายง่ายพอนะนี่
โลเท่าไหร่บักกอง ร้อยจ้ะ
ร้อยนึงอันนี้นะจ้า
แม่จ๋า
โตเดียวโตเดียวเท่า
ได้แล้วบ่มีอัน
นั้นแท้เป็นว้าวนะ
ยายซื้อยัง
ซื้อปลาดุกสามตัวเอาไม่เอาหลายไปคังมันจินั่นจิตาย
บอก
จับเลยฮะมืออาชีพ
ปลาดุกสามตัวสามบาท
จับโคโค
เอ้ยตายคือว่าตัวใหญ่ๆบอก
ตัวใหญ่ๆแล้วว่าหั่นน่ะ
เด้อให้ตัวตัวนี้
ร้อยห้าสิบของตายนะเฮ้ออันนี้ของเพิ่น
จับคอ จับคอบอกนะว่าจะให้จับจะอื่น
โลจะบาทไหม
เราพึ่งแม่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อืม
ได้ยังไปพูดละ
ได้ใกล้ไปเอาพุ่นเนาะ
ไก่กันให้เราก็เดี๋ยวนี้นะสองคนนี้
ตัวนี้จักบาทเฮ้ย
ปานเพื่อนช่วยผู้ช่วย ซอย
เอา
ครึ่งโลนี่
เรื่องจะโอนเฮาเลยบ่ทางใหญ่
เอ้ยอันเดี๋ยวเดือนหน้าจะเอาเด้อ
เออเออจึงก็จะได้ปรับอีก
เอาลายลายมันมันพูดมันจะไม่ได้เงินแก้
จะได้ไปเพิ่มแม่เจ้าป้าเพิ่มเงินผู้สูงอายุ
กันเห็นสองคน
อ๋อ
ตักปากเอาอย่างละครึ่งโล
ถ้าตู้ขายเอาเองก็ยัง
ใช้ใช้เวลากันนานนานหนึ่งสองคนเนี่ยสกิดค่ะใช้เวลา
ได้บ่นั่น ได้เอาแล้วคุณนั่น
โอ้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
นาน
มอตัวนี้ก็บ่เป็นแก่ตะปะได้เต็งเลย
เออได้อยู่
ไม่ได้ไปเด้อที่ว่ากี่เกม
มันมีอันหองอยู่
ไปไปหกขีดแล้วภารกิจแล้ว
แล้วยัง มือละตอนสองตอน
เอาครึ่งโลครึ่ง
ก็เลยหก
เฮ้ย
โลละ
สองร้อย
เฮ้ยหาตัวให้ของเด้อ
แป๊บนึง ฮะ
หาเอกถ้าเอกบ่ซื้อได้
โอ้ยยามนี้มีแต่ปลาครับพี่น้อง โอ้นี่ก็ครบ โอ้ย
ผักหอมค่ะแม่ใหญ่ๆค่ะเจ๊
ฮะ นี่ก็ปลาครับ
พอแล้วหลัง เป็นอะไรกิโลก็แล้วอัน
โอ้ยมันมืดเลยของกันนะพ่อหอมนะ
บ่แล้วเดี๋ยวนี้แม่พอ
จักแล้ว เดี๋ยวนี้
อุ้ยมันเอาไปส่งเมื่อวานแล้วก็จะ
คือจะบอกเขาล้มมันเอา
แป๊ะจ้า
อืม
ไปในเฮือนเฮาเลย
เออ ใครจะบอกชาวบ้านมันมีเป็นแค่มันซับหลูห้าสิบมัน
อืม
ครับ
ผู้สาวคอย
ครับ
อืม
<laughs> มาเลาะ
ลูกเพื่อกันจะไปถึงแล้ว
ไปแล้ว หาเลาะ
ก็โลกก้อนคำ
โอ้ส้มตีนประมาณเนาะมันนะ
มาสองลูกค้า
อ้าว อ๋อเราเอ็ดต้มบัดเนี่ย
อืม หมา บอกมันได้นะ
มีแต่ผักแต่หญ้าครับมื้อนี้พี่น้อง
มากันไปแต่
บอก
แม่เอ็ดแรงๆมาเลย
จักเล็กจังหวะ
โอ้นี่กระโปครับ เห็นเราซื้อแล้ว หอยก็มีครับพี่น้อง โอ้เขียดน้อย
โอ้ สู้บ่มาเมาป่าฮะน่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า
โอ้เขียดน้อยวะ
อย่างแล้ว
ห้าสิบบาทจ้า
จะได้
มาเดี๋ยวถือ
ปลาคอ ค่อยกระ
บักเชิกคอยเลยอันนี้น่ะ
ครับ
เดี๋ยวเล่นเจ้าก็ได้ปลาคอ
เอาปลาคอแล้วไปหันเลยอืม
เท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบ ซื้อแล้วก็ที่หมัก
คือถือแค่
อันนี้หก
ยับไปอีกเดี๋ยวมันมีใจ
สิบ
ฮะ
ร้อยสามสิบโหลหนึ่งอ่ะเจ้าค่อยเว้าอยู่พี่มันป่าโตดะ
อันนี้โตขาวเด้อ
เออขาวคือกันบ่ อืมสิบหนึ่งคนน่ะ เจ๊สิไปพูด
น่าที่ถือ
อ่ะเออความคิดดี
แต่ย่างเลาะเขายังบดสร้างสุดเลย โอ้มันนี้คนหลายครับพี่น้อง นี่ไม่ได้ปลาคอ
เฮ้ย
โอ้นี่ก็ปลาคอ
ปะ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 ลงมาลงมา
กระมังละห้า
<laughs>
โอ้ย เดี๋ยวไปสี่สิบ
มีแต่ปลาเนาะ
ร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยเดียว
โอ้
กระมังละห้าโต
เขาสูบสะหลายเนาะปลาเลยนะ
อืม
อย่าไปใส่เลย
อืม
สิบบาทยี่สิบบาทจ้าทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาทจ้าของถูก
จักเราซื้อปลาดุก ยายเราซื้อปลาดุก
ปลาดุก เรามาควันแก้วปลาดุก
นี่ครับตลาด ตลาดบ้านๆนะครับ อยู่นี่
โอ้ปลาคอใหญ่
<laughs>
แปะซะเด้อ
อ๋อได้ไงครับ
ถ้ามีแป้งซะมันไม่เสพ
อืมเออเจ้าดิสา
เวิร์กแล้ว
เนอะ
<laughs>
พ่อใหญ่มากินแน่ โอ้ปวดซื้อตัวละร้อย
จกจกแล้วเว้ย อันนี้มันไป
ตัวละร้อยป่ะ
มื้อนั้นคือโตดำสของเจ้ามื้อหมาวันพุธนะ
ตาตัวนั้นโต้กันตัวนี้นะ
หมอ
อันนั้นร้อยห้าสิบตัวนี้
อ๋อสูบเอาวันนี้แอม
โอ้ซื้อแล้วค่ะโอ้ยค่อยไม่ทันได้โลหมา
อ๋อ
มันแรงมันมาลอก
<laughs>
ว้าวก็ไม่ทันได้โลแล้วดิ้งไปกะละมังเขาพูดเลยโลน เออกะละมังเอกโอ้ยเขากิโลเฮ้ย
จะปลาข้อละอันนี้ก็ปลา
เดี๋ยวไปซื้อไปอีก
โอ้นี่ก็ปลาครับปลาดุก ปลาขาวปลานิล
เป็นปลาป้าใหญ่
ถมปลาซ้ำครับ
เออ
<laughs>
ขายดีขนาด
โอ้ปลานิลปลาปะเอาไปปิ้งครับ
ตัวนี่
ว่าแต่โซงมันบอก
ไม่มันได้หมดแล้วมันค้นหาคนซื้อปลาห้างตึกเลย ชาวบ้านเออเอ้า มื้อนี้มันบอกไอ้นี่ได้หน่อยเดียว ฮะ
ปลาลายขนาดครับ มีแต่ปลากับปลาครับ
ไปย่าง จักแล้วให้ได้ไก่น่ะ
จากเราย่างไปซะ
ยังโตกระปูหั่นน่ะ
พออยู่จะเฮ้ยไปเอ็ดเป๊ะซะ
เออ
ซื้อขี้อ้อย
ไม่ได้ไงซื้อ
<laughs>
ซื้อตัวยาสิบบาท
อ๋อ
น้อยพี่น้อง
สูงจะบาทนี่กระปูครับ
สาวยายซื้อเรา
อ๋อ
ซื้อตรงถึง
ถุงสาวบาทปะนะ
นั่งซื้อแล้ว
มาพี่ก็ได้ครับยาย
เอาให้หอมเลยมาบวช
ครับ
เออเฮ้อ มีจังแนวกินเก่ง อืมบัดนี้ขายมาถูมาผัก มีแหละเนาะ
เอามาจากขาม
<laughs> มัดจักบาทนี่
สิบบาทบ่
อ๋อสิบบาท
อืมของผักเนาะ ซื้อจะได้ผักเถอะ ก็ไม่แจ้งเหนียวสิกินเลย
สิบค่ะ
อันนี้ผักหยังนะแม่
ผักขมใหญ่
อ๋อผักขมใหญ่
สิบบาทแบบมายายมาเคลียร์เนี่ยสิบบาทแบบ ห้าบาท
ห้าบ่มันก็ไม่เอาโก เออ มา มาปั่นกันเด้อ
ปลาใหญ่เอาเอาไป ซื้อให้เราหมด
มาปั่น